เพื่อนมันกระโดดไปข้างล่างแล้ว
มันจะอ้อมมาดิเพื่อนอ่ะ เพื่อนมาอีกตัวหนึ่ง สไลด์หนอนมาเลยเฮีย โอ้โหเฮีย ตายสอง
พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงหิน
อุ้ยข้างหลังเป็นโอ้โห
ข้างหลังพี่หลังเข้า ฝั่งผมพี่หันหน้าฝั่งผม ตรงหินอะ ตรงหินเลยพุ่มไม้พุ่มไม้
เหี้ย
เดี๋ยวมันโดดไป เอา
ตายสี่
ผมรอ ผมรอปืนอยู่
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ตัวที่ถือทนายปะ
ไม่รู้ อุ้ยโดนสไนป์สัตว์
โอ้โห
โอ้โห